การคิดคำนวณเวลานะคะ จะไม่เหมือนกับการบวกลบเลขปกตินะคะ เพราะว่า 1 ชั่วโมงของเราไม่ได้มี 100 นาทีนะคะ 1 ชั่วโมงเรามีเพียงแค่ 60 นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราบวกลบ มันจะมีการปัดหรือการทดยืมที่ไม่เหมือนการบวกลบเลขปกติ ทีนี้ดูนะคะว่า 2 ชั่วโมง 40 นาที บวกกับ 1 ชั่วโมง 30 นาที เราจะต้องคิดนาทีของเราออกมาก่อนว่านาทีของเราได้เท่าไหร่ ชั่วโมงของเราได้เท่าไหร่ คิดแยกจากกันนะคะ เราก็เอา 40 บวก 30 0 บวก 0 ได้ 0 4 บวก 3 ได้ 7 ใช่ไหมคะ 2 บวก 1 ได้ 3 เราจะตอบ 3 ชั่วโมง 70 นาทีไม่ได้ เพราะว่า 1 ชั่วโมงเรามี 60 นาที งั้นเราต้องมีคำว่า หรือเท่าไหร่ ก็เอามันเกิน 1 ชั่วโมงไปถูกไหมคะ 1 ชั่วโมง 60 นาที แต่นี้มัน 70 ซะมันเกินไปกี่นาทีคะ มันเกินไป 10 นาที ถูกไหมคะ ไอ้ 60 นั่นแหละเราหยิบมาทดฝั่งเลข 3 จาก 3 ชั่วโมงทดไปอีก 1 ชั่วโมงกลายเป็น 4 ชั่วโมงนะคะ เวลาเราตอบเราก็ต้องตอบ 4 ชั่วโมง 10 นาที ไม่ต้องตอบแถวนี้นะ เพราะแถวนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะคะ แถวที่สมบูรณ์คือแถวล่าง ก็คือ 4 ชั่วโมง 10 นาทีนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 2 1 ชั่วโมง 50 นาที บวกกับ 1 ชั่วโมง 40 นาที เอา 50 บวก 40 ก่อน ได้ 90 ใช่ไหมคะ 1 บวก 1 ได้ 2 ถามว่าตอบ 2 ชั่วโมง 90 นาทีใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันเกิน 60 เห็นไหมคะ 90 มันเกิน 60 เราก็ใส่คำว่า หรือกี่ชั่วโมงล่ะ กี่นาที เราก็ดูว่า 9 90 ไปลบ 60 90 ลบ 60 ก็จะเหลือ 30 ไอ้ 60 นั้นไม่ได้เอาไปไหนนะคะ เอามาทดฝั่งชั่วโมง 60 นาทีคิดเป็น 1 ชั่วโมง มันจาก 2 ชั่วโมงจึงกลายเป็น 3 ชั่วโมง เพิ่มไปอีก 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบว่า 3 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่าง 2 ชั่วโมง 50 นาที บวกกับอีก 50 นาที เอานาทีกับนาทีบวกกันก่อนค่ะ 50 บวก 50 ได้ 100 ไม่หยิบไปทด 1 ฝั่งนี้นะคะ ไม่ใช่ว่า 2 หลักแล้วหลักที่ 3 มาทดฝั่งนี้ไม่ได้นะ ให้บวกได้เท่าไหร่วางไว้เท่านั้นเลยค่ะ 2 ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมา เราจะไม่ตอบ 2 ชั่วโมง 100 นาที เราจะใส่คำว่า หรือกี่ชั่วโมงกี่นาที เราก็ดูว่า ลบไป 60 100 ลบ 60 เหลือ 40 มันเกิน 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เกิน 60 นาที ก็ลบออกไป เหลือ 40 นาที 60 นั้นเท่ากับ 60 นาทีนั้นเท่ากับ 1 ชั่วโมง มันจาก 2 ชั่วโมง บวกอีก 1 ชั่วโมงก็กลายเป็น 3 ชั่วโมง ตอบ 3 ชั่วโมง 40 นาที ต่อมา ถ้าเป็นการลบ การลบจะไม่เหมือนการบวกแบบนี้นะคะ ดูการลบให้ดีนะ 1 ชั่วโมง 10 นาที ลบ 40 นาที มองโดยภาพรวม 10 ลบ 40 ได้ไหม ให้นึกถึงมีเงิน 10 บาท จะซื้อขนม 40 บาท ซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้ เราต้องไปยืมนะคะ ยืม 1 มาเหลือ 0 ยืมมา 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงมีกี่นาที 1 ชั่วโมงมี 60 นาที ก็ใส่ 60 60 บวกของเดิมอีก 10 เท่ากับ 60 บวก 10 เท่ากับ 70 ตัด 10 นี้ทิ้งนะคะ ตอนนี้ของเรากลายเป็น 70 นาทีละ 70 ลบ 40 เหลือ 30 0 ลบไม่มีตัวลบก็ชักลงมาได้ 0 เวลาตอบแค่ 30 นาทีพอ ไม่ต้องตอบ 0 ชั่วโมง 30 นาที เข้าใจไหมคะ ข้างหน้าชั่วโมงมันไม่มีแล้วนะคะ เหลือนาทีก็ตอบแค่ 30 นาที ต่อมา 2 ชั่วโมง 30 นาที ลบ 1 ชั่วโมง 50 นาที ก็มองโดยภาพรวม 30 ลบ 50 ลบได้ไหม มีเงิน 30 บาท จะซื้อขนม 50 บาท ซื้อไม่ได้ ต้องไปยืมนะคะ ยืม 2 มา 1 ชั่วโมง ยืมมา 1 ชั่วโมง จะกลายเป็น 130 ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะว่า 1 ชั่วโมงมีแค่ 60 นาที มันยืมมา 1 ชั่วโมงก็ต้องเป็น 60 อย่าลืมนะคะ ยืมทุกครั้งได้แค่ 60 60 บวกของเดิมอีก 30 รวมแล้วได้เป็นเท่าไหร่คะ 60 บวก 30 ได้เป็น 90 เพราะฉะนั้น 30 เราถูกเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็น 90 90 ลบ 50 ลบได้แล้วยัง ลบได้แล้ว 90 ลบ 50 ก็เหลือ 40 1 ลบ 1 ก็เหลือ 0 ตอบ 40 นาทีนะคะ ข้อสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้าย 3 ชั่วโมง 20 นาที ลบ 1 ชั่วโมง 40 นาที 20 ลบ 40 ไม่ได้ มายืม 3 3 ถูกยืมไป 1 เหลือ 2 ยืมมา 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงมี 60 นาที บวกของเดิมอีก 20 นาที รวมแล้วได้เท่ากับ 80 นาที ตัด 20 ของเก่าทิ้งไป เป็น 80 ลบ 40 เหลือ 40 2ลบ1เหลือ 1 มันก็จะได้ว่า 1 ชั่วโมง 40 นาที พอจะเข้าใจไหมคะ มองโดยภาพรวมนะคะ หวังว่านักเรียนจะพอทำได้นะคะ โอเคค่ะ